พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ม สาม คณิตศาสตร์ เล่มสอง
โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการวัดความยาว การชั่ง และการตวง ผ้าชิ้นหนึ่งยาว สี่ เมตร แปดสิบห้า เซนติเมตร ซื้อมาเพิ่มอีก หนึ่ง เมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร ผ้าทั้งหมดยาวกี่เมตร กี่เซนติเมตร ทำความเข้าใจโจทย์ หนึ่ง โจทย์กำหนดอะไร โจทย์กำหนด ผ้าชิ้นหนึ่งยาว สี่ เมตร แปดสิบห้า เซนติเมตร ซื้อมาเพิ่มอีก หนึ่ง เมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร สอง โจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม ผ้าทั้งหมดยาวกี่เมตร กี่เซนติเมตร วางแผน จากรูป หาคำตอบด้วยวิธีบวก ลงมือทำ ผ้าชิ้นหนึ่งยาว สี่ เมตร แปดสิบห้า เซนติเมตร ซื้อมาเพิ่มอีก หนึ่ง เมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร ใช้วิธีบวก ผ้าทั้งหมดยาว ห้า เมตร หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร หรือผ้าทั้งหมดยาว หก เมตร สิบ เซนติเมตร ตอบ ผ้าทั้งหมดยาว หก เมตร สิบ เซนติเมตร ตรวจสอบ ความยาวของผ้าทั้งหมดต้องยาวกว่าความยาวของผ้าชิ้นใดชิ้นหนึ่ง หก เมตร สิบ เซนติเมตร น่าจะถูกต้อง เพราะยาวกว่า หนึ่ง เมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร และยาวกว่า สี่ เมตร แปดสิบห้า เซนติเมตร หรือใช้วิธีการประมาณ สี่ เมตร แปดสิบห้า เซนติเมตร ยาวประมาณ ห้า เมตร และ หนึ่ง เมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร ยาวประมาณ หนึ่ง เมตร ดังนั้น ความยาวทั้งหมดประมาณ หก เมตรนะครับ สนามหญ้าแห่งหนึ่งมีความกว้าง สิบแปด เมตร หกสิบ เซนติเมตร ความยาว ยี่สิบหก เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร สนามหญ้าแห่งนี้มีความยาวยาวกว่าความกว้างเท่าไหร่ ทำความเข้าใจโจทย์ หนึ่ง โจทย์กำหนดอะไร โจทย์กำหนด สนามหญ้าแห่งหนึ่งมีความกว้าง สิบแปด เมตร หกสิบ เซนติเมตร และความยาว ยี่สิบหก เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร สอง โจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม สนามหญ้าแห่งนี้มีความยาวยาวกว่าความกว้างเท่าไหร่ วางแผน จากรูปหาคำตอบโดยใช้วิธีลบ ลงมือทำ ความยาวของสนามหญ้า ยี่สิบหก เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ลบด้วยความกว้างของสนามหญ้า สิบแปด เมตร หกสิบ เซนติเมตร สนามหญ้าแห่งนี้มีความยาวยาวกว่าความกว้าง แปด เมตร สิบห้า เซนติเมตร ตอบ สนามหญ้าแห่งนี้มีความยาวยาวกว่าความกว้าง แปด เมตร สิบห้า เซนติเมตร ตรวจสอบ ความสมเหตุสมผลของคำตอบ นำความกว้างของสนามหญ้ามาบวกด้วยความยาวของสนามหญ้าที่ยาวกว่าความกว้างจะต้องได้เท่ากับความยาวของสนามหญ้า สิบแปด เมตร หกสิบ เซนติเมตร บวก แปด เมตร สิบห้า เซนติเมตร เท่ากับ ยี่สิบหก เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร แม่ค้าต้มถั่วไว้ขาย ห้า กิโลกรัม ห้าร้อย กรัม และขายถั่วต้มได้ สี่ กิโลกรัม แปดร้อย กรัม เหลือถั่วต้มเท่าไร ทำความเข้าใจโจทย์ หนึ่ง โจทย์กำหนดอะไร โจทย์กำหนด แม่ค้าต้มถั่วไว้ขาย ห้า กิโลกรัม ห้าร้อย กรัม และขายได้ สี่ กิโลกรัม แปดร้อย กรัม สอง โจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม เหลือถั่วต้มเท่าไร วางแผน แม่ค้าขายถั่วที่ต้มไว้ไม่หมด มีถั่วเหลืออยู่ จากรูป หาคำตอบด้วยวิธีลบ ลงมือทำ แม่ค้าต้มถั่วไว้ขาย ห้า กิโลกรัม ห้าร้อย กรัม หรือ สี่ กิโลกรัม หนึ่งพันห้าร้อย กรัม ขายถั่วต้มได้ สี่ กิโลกรัม แปดร้อย กรัม หรือ สี่ กิโลกรัม แปดร้อย กรัม ใช้วิธีลบ แม่ค้าเหลือถั่วต้ม เจ็ดร้อย กรัม ตอบ แม่ค้าเหลือถั่วต้ม เจ็ดร้อย กรัม ตรวจสอบ ความสมเหตุสมผลของคำตอบ นำน้ำหนักถั่วต้มที่ขายได้ บวกกับน้ำหนักถั่วต้มที่เหลือ จะต้องเท่ากับน้ำหนักถั่วต้มที่แม่ค้าต้มไว้ขาย สี่ กิโลกรัม แปดร้อย กรัม บวก เจ็ดร้อย กรัม เท่ากับ สี่ กิโลกรัม หนึ่งพันห้าร้อย กรัม หรือ ห้า กิโลกรัม ห้าร้อย กรัม ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ในสัปดาห์แรกขายน้ำมันเบนซินได้ สองพันห้าร้อย ลิตร และสัปดาห์ที่สอง ขายน้ำมันเบนซินได้ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลิตร ในเวลาสองสัปดาห์ ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ขายน้ำมันเบนซินได้ทั้งหมดเท่าไหร่ ทำความเข้าใจโจทย์ หนึ่ง โจทย์กำหนดอะไร โจทย์กำหนด ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ในสัปดาห์แรก ขายน้ำมันเบนซินได้ สองพันห้าร้อย ลิตร และสัปดาห์ที่สอง ขายน้ำมันเบนซินได้ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลิตร สอง โจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม ในเวลาสองสัปดาห์ ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ ขายน้ำมันเบนซินได้ทั้งหมดเท่าไหร่ วางแผน สัปดาห์แรก ขายน้ำมันเบนซินได้ สองพันห้าร้อย ลิตร สัปดาห์ที่สอง ขายน้ำมันเบนซินได้ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลิตร จากรูป ใช้วิธีการบวก เพื่อหาว่าในเวลาสองสัปดาห์ ขายน้ำมันเบนซินได้กี่ลิตร ลงมือทำ สัปดาห์แรก ขายน้ำมันเบนซินได้ สองพันห้าร้อย ลิตร บวก สัปดาห์ที่สอง ขายน้ำมันเบนซินได้ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลิตร รวมสองสัปดาห์ ขายน้ำมันเบนซินได้ หกพันสองร้อยเก้าสิบ ลิตร ตอบ รวมสองสัปดาห์ ขายน้ำมันเบนซินได้ หกพันสองร้อยเก้าสิบ ลิตร ตรวจสอบ ความสมเหตุสมผลของคำตอบ สมมุติว่า สัปดาห์ที่สอง ขายน้ำมันเบนซินได้ สี่พัน ลิตร สองพันห้าร้อย บวก สี่พัน เท่ากับ หกพันห้าร้อย จำนวนนี้มากกว่าคำตอบ เพราะสัปดาห์ที่สอง น้ำมันเบนซินที่สมมุติมากกว่าน้ำมันเบนซินที่ขายได้จริง ดังนั้นคำตอบ หกพันสองร้อยเก้าสิบ ลิตร จึงสมเหตุสมผลนะครับ